ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ แก้แบนนะครับแก้แบนที่ว่าหาห้องแรงไม่เจอ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ใช้แอปโคลนนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้แอปโคลนนะมัน ยังไงมันก็ลงแรงไม่ได้นะผมแนะนำว่าช่วงเนี้ยอย่าไปเล่นเลยนะครับแอปแอปโคลนนะ เพราะว่าเราโดนแบนนะเพราะว่าเราไปเจอทีมโปรอะ เล่นที่ไรก็เจอโปรทุกตาผมแนะนำห้ามเล่นเลย คือ ช่วง ช่วงเนี้ยอย่าไปเล่นเลยนะครับเพราะว่าเรา เพราะว่าโปรมัน อยู่แต่แต่ในแอปโคนนะ คือใน VMOS เราก็เล่นได้นะแต่ น้อยมากที่เราจะเจอโปร แต่ในแอปโคนเนี่ยบอกเลยโอ้โห จริงๆ โปรแม่งโคตรเยอะ เนี่ย ที่ว่าระบบหนงระบบเน็ตอะไรมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ที่ว่าเราหาแรงไม่เจอเพราะว่าเรา โดนบัญชีดำมากกว่า ถ้าเน็ตถ้าเน็ตมัน ไม่แรงมันก็จับคู่ได้เหมือนเดิมเพราะว่าเราเล่นนะ มันมันจะปิงเท่านั้นเองนะถ้าเราเน็ตเราไม่ดีนะ เนี่ยในนี้เขาก็เขียนว่า หากเปิดใช้งานแอปโคน แอปพลิเคชันโคน เขาบอกให้ลบแอปโคนออกเลยครับเสริมต่างๆออกนะครับเพราะว่ามันก็หาห้องไม่เจอแต่ VMOS นะหาเจอแน่นอน ถ้าแบบว่าคนที่โดนแบนแล้วเข้าไปเล่นใน VMOS ก็ทำไมมันหาไม่เจอ ก็ เข้าลิงก์นี้ได้เลยนะเนี่ยลิงก์นี้แต่ผมจะวางไว้ใต้คลิปนะ กด กดเข้าไป ที่สำคัญเราก็ต้องจำชื่อ ยู ไอ ดี ให้ได้ แล้วผมขอตัดคลิปสักครู่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อผมใส่ก่อนเดี๋ยว แป๊บนึง เมื่อเรากดหน้าถัดไปเราก็ ให้ใส่เลข ยู ไอ ดี นะผม ผมจะใส่เลข ยู ไอ ดี ของผมเข้าไป เลข ไอ ดี ผมอยู่ไหนวะ นี่ เลข ไอ ดี ผมถ้าถ้าเพื่อนๆล็อกอินด้วย Facebook ให้กด Facebook วี เค ให้กด วี เค นะครับแต่ผมล็อกอินด้วย Facebook เวลาที่เกิดปัญหา ผมผมโดนวันที่แปดนะ เพื่อนๆก็กดก็กดไป เวลาที่ทุ่มก็เขียนตามเวลาที่เราโดนนะ แจ้งให้แจ้งระบบว่าเนี่ย ให้แจ้งสองให้แจ้งสองระบบนี้นะ เนี่ยแล้วก็กด ถัดไป ก็พิมพ์รุ่นที่เพื่อนๆใช้นะ อย่างเช่นผมพิมพ์ ของผม Oppo Oppo A เจ็ด หนึ่ง เออ เนี่ย แล้วก็ ระบุเครือข่าย เพื่อนๆใช้ถูกให้กดถูก เอ เอส ให้กด เอ เอส ดี แท็ก ให้กด ดี แท็ก นะ คือแบบว่าผมก็ยื่นเรื่องไปแล้วนะ คือแบบ ผมก็จะไม่ขอส่งนะ คือแบบผมก็ แก้แบนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือมันไม่ใช่แบนหรอก แต่ว่าเขาเรียกว่าบัญชีดำนี่แหละ อ๋อขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ขอบบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ